เดี๋ยวดูดิพลังของการล้มเป็นเกมเป็นยังไง อ้าว <laughs> ชนะเลย เกมกระจอก
บอทอะมีแค่กูตี้เดียวที่เป็นคนในเหี้ย
ออมสินออมสิน
อะไร
เพื่อนในทีมเราอะ
เรียกกู
ไม่ชื่อพีเว้ย ออมสินอยู่ด้านบนไว้โอเค
อะไร
ก็อย่า dead air ดิอัดคลิปมันต้องพูดหน่อยนะพูดเยอะ
เอ้ยคิดมากกว่าพี่คนดูเราสมาธิสั้นเดี๋ยวเราก็ตัดคลิปอยู่ดีคิดมาก
เดี๋ยวก็ตัดช่วงไม่พูดออกไง เห็นออฟวันกูไหมอะ
ไม่บิ๊กมึงอะไรจะตายเพื่อน
ไม่
มึงก่อนเติมเลือดเติมเลือด
ไม่มี เฮ้ย เจอแล้วนี่ไง ไอออฟวันไอทีม ต้องกลัวมันจะตาย
กูตายเลย
เฮ้ย ทุกคน ลงตรงนี้เร็วเข้าเอ้ยเสียงกูมันไม่เข้าเลย เฮ้ย ใครเนี่ย ปืนใหญ่อากาศนี่ผู้ชื่อละ
อุ้ยออฟวันตั้งชื่อยี่ออไหมก็ไม่กลัวแล้วเว้ย ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ สัญลักษณ์แห่งเสรีภาพ
เอาไปเลยปืนใหญ่อัดอากาศ รับนี่ไปกินปืนใหญ่อัดอากาศ นันนี่มอเมียจีนี่
ๆร้องเหมือนใน Free Fire เลยอะเสียงเมื่อกี้ออมสินเหมือนเสียงใน Free Fire เลย
ช่วยด้วยออมสินกูไม่ไหวแล้ว
เหมือนโดนรถชนอ่ะ
เป็นเหมือนกูเดะเลยระวังนะ
ฮีโร่สามคน let's go ฆ่ามัน
Let's go
มีฮีโร่สามคน
อ้าว เคาน์เตอร์ นี่โคตรทุเรศเลยอะ